โอ้ยฮักเบิร์ด เขี้ยววัว นี่นี่นี่ติ๊บมานี่มานี่มานี่นี่ติ๊บ
ไอ้กิ๊ดคือบ่ซอยยายนะวะ
เพื่อนสิล่ะมึงเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็เอาไปทำทาถือ
ฮะ
ได้หลายครับพี่น้อง
เนี่ยเพิ่นเป็นคนเก็บบ่อยากสิทาย
จากน้ำ
หลาย
หลายน้ำสอง
สามสี่พุ่นละ
สี่น้ำเอาวะ
สิหอดหูแล้ว
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่องแก๊ง 104
แกง 104
Channel
Channel มื้อนี้อยู่กับน้องรักจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้า
สวัสดีครับ ผมพึ่งครับ สวัสดีครับบอยช็อกโกแลตครับ สวัสดีจ้าน้องฝนจ้า
มื้อนี้เนาะจ้าเฮาก็สิเห็นว่าเฮามี รถคันละเท่าใด
3 ล้าน
30 ล้าน
3 ล้าน3 ล้านอย่าเวอร์3 ล้าน
คันละ 3 ล้าน
3 ล้านค่ะ
มึง
3 ล้านค่ะก็จะซื้อมาได้
โอ้โคตรเท่อะนี่
อันเนี้ยสร้างเหตุเป็นพิเศษเคลือบทองนี่
เกือบ
ที่เห็นนี่ก็คือทองทองแมน
เป็นทอง โคตรเท่อะ
เทบ้องมา
มื้อนี้เนาะจ้ะเฮาก็สิมาเก็บผักขี้เหล็กเนาะจ้ะเก็บผักขี้เหล็กไปแกงก็เลยเอารถคันนี้มาเอารถคันนี้แหละจ้ะไปเก็บผักขี้เหล็กแม่นว่าน้องว่าเบิ่งน้องว่าแต่งตัว
โฟม
โคตรเท่สิว่าเป็นคนโบกรถแม่นบ่
แม่นครับ
โอเค แต่ว่ามื้อนี้เฮามีไอ้กฤษณะมานำเด้อนี่ไอ้กฤษณะเป็นตากล้องของเฮามื้อนี้
สวัสดีครับ ตากล้องครับสวัสดี
ขับรถให้แม่นบ่มื้อนี้
แม่นครับผม
คนขับรถส่วนตัวเฟิร์นเนี่ย
เดี๋ยวขับให้
โอเคไปเลย
เดี๋ยวขับให้ก็ได้
เอาให้เฟิร์นไปสตาร์ทก่อนเอาอันดับแรกไปสอนให้เฟิร์นสตาร์ทรถ
โอ้ภาษาสตาร์ทมันอย่างยังอยู่
ไปแม่
เนี่ยเสียงเครื่องฟังจากเสียง
อันนี้คนโบกรถได้นี่
เครื่องลั่นเครื่องพี่น้อง
ผู้ใดขับอ่ะผู้ใดเร่ง
เพิ่งยังมาเขาจากคนมาขับรถเขาจะต้อง
วันดี
เอาละครับ
พี่น้องไปบุก
ครับซะก่อนอื่นเราก็ต้องกลับรถก่อนนะจ๊ะ
ไปบอกไป
เพื่อที่สิไปเก็บผักขี้เหล็ก
ไปเลยพ่อ
ยังเลยยังเลย
โอเคโอเค
นี่อ่ะว่าเรา
ใจฮักใจนะ มามาใจใจ
ใส่น้องว่าบอกใส่
มามา มามา หักเบิดแล้ว หักเบิด โอ้ยหักเบิด เขี้ยววัว นี่ไหม บอกว่าหักเบิดหักเบิดยังถอยอยู่ เดินหาเยอะหักเบิดเลย
หักเบิดเลยก็น้องว่าบอกให้เขาหักเบิดเนาะเขาก็หักเบิดตัว
ห่วยห่วยห่วย
ขอบคุณหลายๆเด้อหัวหน้าเด้อ
ไหนติ๊บ นี่นี่นี่ติ๊บมานี่มานี่มานี่นี่ติ๊บ
โบกรถจังได้
เจ้า
ส้นไอ้เสาแหมฮะ
ว่าฮักเบิดฮักเบิดข้อยก็ฮักเบิดนะ
หมายถึงเสา
บ่โอ้ยมันก็เข้าใจคนละแนวกันเนาะ
เอา
ตายตาย
เข้า เดินทางไปเก็บผักขี้เหล็กเลยเนาะเลย ไป
Let's go.
ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปเก็บผักขี้เหล็กเนาะจ้ะระหว่างทางเนาะจ้ะ
จากไหนอีกเกียร์ใส่แบบไหน
อันนี้ก็จะเป็นรถของเรา
มึงระบบแอร์มึงระบบแอร์
ระบบแอร์
มึงระบบไฟแบบ
โคตรเท่อุ้ย
ดูเครื่อง
ตอนนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
ฟังเสียง โอ้ยกีดลูกฟันเห็นเอง
มันต้องดันไปนำ
มา
มันขาดซีกันนะ
อิหยังใส่เกียร์ แย่งกันใส่เกียร์บ่นี่โอ
จากไหนขึ้นไหน
้
ตกลง
ลง
เออ
ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
โอ้โหหลุม
แก้ว
เนี่ยคนขับรถส่วนตัวของเราเนาะ คันนี้ก็ซื้อมาแพง3 ล้านบาท
คันนี้นะ
ออกสดได้นี่
โคตรเท่อะ
อุ้ยมึงว่ะ
ดับบ่นี่
มึงนี่
อันนี้คือหยังดิฟฟี่เหรอ
โอ้
เดี๋ยวอันนี้คือหยังเฟิร์น
โอ้ย เดี๋ยวถีเกิน
ลิ้นชักเนาะรถของเขามีลิ้นชักน้ำจ้ะ
มึงระบบไฟมึงระบบไฟ มึงอันนี้
ไม่
ฟาดแลนด์เท่าไหร่นี่
โอ้พูด
เรียนได้ประมาณ
1,800
โอ้ยหลายครับเพราะว่าคันนี้เคยเอาไปแสดงอยู่หนังฮอลลีวูดมาแล้วนะครับคันนี้แข่งกับอันวินเป็นชิว
อันนี้ก็สิเป็นหมอนที่สองที่เรามาเก็บเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะยอดผักขี้เหล็ก
นี่เมีย
ยอดอ่อนๆต้นกะต่ำๆเนาะจ้ะ เราเก็บไปเรื่อยๆ
นี่ สุดยอดกระมู
ได้อีหยังนั่น
ต้นไม้
ผักขี้เหล็กหลายแห่งจ้ะ เอ้ยโจรลักผักขี้เหล็กโจรลักผักขี้เหล็กแม่โจรบ่นี่ ให้เบิ่ง
บ่ ฮ้อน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 
หันหน้าหันตามาเบิ่ง
มันร้อนเธอเห็นไหมเนี่ย ผู้ใดอยากกินก็ว่า
น้องเฟิร์นตัวอยากกิน
มันอยากวันนี้เข้าอยากเด้อ
<laughs> กินคือบ่ซอยยายนะวะ
เฮ้ยเสียหลังมึงเพื่อเก็บแล้วเพื่อนก็เอาไปทำท่าถือ
ฮะ
โอ้
ได้หลายครับพี่น้อง
เนี่ยเพื่อนไม่เพื่อนเก็บว่าอยากสิพา
แอนแอนแอน
น่าเกลียดโพด
อะไร
เพื่อนไม่เพื่อนเก็บถือของเขาไป
จมอะไร คุณจมอะไร
พูดแม่ไม่หายเก็บอันนี้เขาเก็บมาไว้แล้วก็
จมจังซี่ล่ะพี่น้อง
จ้ะหลังจากที่เฮาเก็บผักขี้เหล็กมาแล้วเนาะจ้ะก็สิได้ประมาณนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเด็ดผักขี้เหล็กเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮามาเด็ดกันเลยเฮาก็สิเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆมันเนาะจ้ะเพราะว่ายอดแก่ๆมันสิขมแม่นบ่
อันนี้เขาก็ต้องต้มหลายน้ำเลยนี่
จากน้ำจากน้ำ
หลายยังว่าหลาย หลาย
สอง
3 4พุ่นละ
สี่น้ำแล้วเฮาถ้าไปเบิ่งตอนเด็ดเสร็จกันเลยเนาะจ้ะหลังจากที่เฮาเด็ดเสร็จเนาะจ้ะเฮาก็สิใส่หม้อต้มกันเลยนี่เบิ่งผักขี้เหล็กของเฮาก็สิเต็มหม้อไอ้เบิร์ด
หมูปะเฮ้ยยังอยู่ทั้งหัว
เอาออก นี่เฟิร์นเอาออก
เฮ้ย
อีเฟิ
สิหอดหูแล้ว
ร์น
อย่าอย่าอย่าน้องจะตาย อย่า ไอ้กีดขอมือนะพี่กีดขาขอมือหน่อย
ไปเบิ่งตอนต้มเสร็จกันเลยเนาะจ้ะไปหลังจากที่เฮาต้มผักขี้เหล็กเสร็จแล้วเนาะจ้ะมันก็สิได้ประมาณนี้ อันนี้คือเฮามีอันนี้ตะกล้อง อันนี้คือเฮาต้มเสร็จแล้วแล้วเฮาก็เอาน้ำออกเนาะจ้ะแล้วเฮาก็สิมาปรุงต้มแล้วก็ปรุงอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเครื่องของเฮาก็สิมีหมูสามชั้นเนาะจ้ะคือเครื่องที่เฮาตำไว้เนาะจ้ะ
สามสัน
โอ้ยใส่ลงไป อันนี้คือน้ำปลาแดกเนาะจ้ะ ใส่ลงไป
อันนี้ใส่เลยเดี๋ยวมันบ่อ่อน
ตอนนี้มันกะน้ำของเฮาที่ตั้งไว้ก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะแล้วเฮาก็สิเอาผักขี้เหล็กที่เฮาต้มไว้ใส่เลยเนาะจ้ะ นี่
โอ้โอ้อ๋อขาดประคาดว่ะ
อู้แสบตาอยู่เด้นี่ เดี๋ยวเฮาถ้าไปเบิ่งตอนกินกันเลยเนาะจ้ะไป สวัสดีจ้า สวัสดีรอบที่สองเนาะจ้ะหลังจากที่เฮาไปเก็บผักขี้เหล็กแล้วก็เอามาต้มแล้วก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วตะเวนก็สิตกดินพอดีเนาะจ้ะเฮาก็สิมาชิมเบิ่งกันเลยฝีมือน้องเฟิร์น
อันนี้ซ่อนละไอ
ต้องชิมคำหน่อยๆก่อนเนาะ
ครับ นี่พี่น้อง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แล้ว
แซ่บครับ
แรงเลยเด้อจ้ะ
กินแล้วแล้วแลงเลยทีนี้
รสชาติแบบขมๆหน่อยนึงแซ่บ
ขมออกเปรี้ยว
แกง ขี้เหล็กมันต้องขมนะครับมาตรฐาน
สิสังเกตว่าน้องเฟิร์นคือบ่เห็นน้องเฟิร์นเป็นตากล้องให้น้องเฟิร์นบอกว่าบ่กินว่าซั่น
อื้อหือ
สิกินทีหลังโอเค มีตอนนำอ่ะตอนหมูอ่ะ
อะไร
อย่างแตงล่ะ
นี่แม่ ข้างล่างนี่แม่ผักเต็มอยู่
แซ่บเลย อาหารภาคอีสานบ้านเราเนาะ
แม่น
หากินได้ตามทุ่งนาเลยแม่นบ่ ไปเก็บเอาในหัวในสวนเขาเจ้าเพิ่นก็ให้เนาะจ้ะ
ว่ามันมีอยู่เกือบคุหม้องอะ
แม่นมีทั่วไป
บางทีเหล็กมีทั่วไปครับหากินได้
มันเหลือต้นนึง
แซ่บนำ
ถึงใจ
ไอ้กรีดคำใหญ่ๆเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวหาองศาก่อน หาองศาก่อน เอ้ยร้อนๆไม่เลยเดี๋ยวนี้
องศาแนวใดเดี๋ยวนี้
หาองศาหาองศีล
หาซีน
<laughs>
ไอ้กี้เทลาเบอร์ข้าวบอกง่ายจ้ะพี่น้อง
คำเขาเฮียที่นี่เห็นแล้ว แซ่บๆกันนะครับพี่น้องเด้อ ยามแลงๆนะครับผม อันนี้เขาเอิ้นว่าแกงขี้เหล็กแต่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง
แกง
แกงอุจจาระโลหะนะครับ
<laughs>
โอ้ย
ภาษาไทยนะครับเอิ้นเต็มสรรพนามกะ
อุจจาระโลหะ
แกงอุจจาระโลหะนะครับผมลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องเด้อ ใส่คำเขา
มือบ่มีผักนอกจากแกงสองหน่วย
เนี่ยกับบ่ค่อยมีพี่น้องมา
ยังไงกิ
มันเป็นหนา
ฮอต กำลังตักจากหม้อแบบสดๆร้อนๆเลยจ้ะ
เขาบ่เห็นหมูอ่ะ
แซ่บบ่น้องคุณ
แซ่บนะ
นี่ไอ้สิเอาให้นี่
แต่บ่กินมันเลย
นี่ประมาณนี้
ส่วนน้ำก่อนก็ได้ โอ๊ย sorry
ไอ้กี้ซดน้ำดังๆให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่ นี่
บ่มีบักแกงบ่แซ่บด้วยเนาะ
ต้องมีแก้มเลย
กินข้าวแลงพอดีแหละ
แล้วแรงพอดีเลยพี่น้อง
มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ขมไปเลยพี่น้อง
ขมแต่กลมกล่อมนะคะ
กลมกล่อมนะ
อิ่ม ปังสุดท้ายแล้วจ้ะ
อิ่มยังเร็วแท้
กินแล้วไง
บ่
กินก่อน
กินก่อนหมู่
มาเป็นค่อยๆลงดินเรื่อยๆพี่น้องมืดลงเรื่อย อาจสิมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ
หาแต่ของดำเอง
ครับ
เอ้ย
ลูกอีสานก็ต้องดำแล้วเนาะ
อ่ะบ่แม่นลูกอีสาน
ป้าขอบควรนี่กินดีหรือวะเนี่ย
ไอ้ลูกคน
พ่อแม่ลูกนะ
แม่นบ่
แม่น
เออ ลูกอีสานบ่แม่นต้องลูกคน
มา
ให้เกิดมาจาก
กบไผ่
หอยสังเนาะ
หอยสัง
กบไผ่กบไผ่อย่าบอกเจ้าของดูดี
น้องเฟิร์นบอกว่าใครน้องเฟิร์นวะ
น้องฝนให้ปลาแดก แล้วไปให้ปลาแดกก็ยา
เขาบอกว่าแกงขี้เหล็กเนี่ยเป็นขับถ่ายดีเนาะเป็นยาชนิดหนึ่งเนาะ
นี่
ยาระบาย
เฮ้ยเบิด
สมุนไพรชนิดหนึ่ง
สมุนไพรอันดีเยี่ยมเลยพี่น้อง
อ่ะ อย่าเพิ่งพูดสิกำลังกินข้าวอยู่นะ
ยาระบาย
แม่นบ่ ขออนุญาตพี่น้องเด้อ
อุ้ย อีกคำหนึ่งก่อนนะ
โอ้พากันกินตัวหมู
สวย
น้องฝนยังไม่ทันกินหมูจากตอนนี้จ้ะไม่ได้สองคนนี้
ตักบ่หอดแล้วเนาะ
บ่แมน
คำสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง
เออ น่าเกลียดเนาะ
ตัวเด้อ มัน อัดลมออกมาเนาะกินน้ำอัดลม อือหือ
อือหือปลาบ่อน
ให้สอนอังกฤษ ว่ะ คำสุดท้ายให้พี่น้องไปเบิ่ง นี่ ถือเอา
ไอ้คิดว่ามึงเคยเห็นบาปกูคือ
คำสุดท้าย
กูคิดว่ามึงอะ
เพื่อ FC
ดึงกูเข่าแล้วยังเห็นบาปกูเนาะ โยนใหม่โอโมป่ะล่ะ
เอา เอามานี่มาสู้พี่น้องกัน
ไป
เข้ามานี่เข้ามานี่
กินแกงขี้ไม่เป็นหรอ
มานี่
โอ้ย
นี่นะครับผมมือโปรจากแดนอีสานบ้านเกิดบ้านเฮา นี่คืออมโอคนโกสุริโยบ้านทานะครับ จะมากินโซ่
เอาล่ะกินซะ
นี่พี่น้องเห็นบ่
โอ้ยอ่ะ
อือหือคำยังไงพี่น้อง
อื
เงื้อป้าย
อ
คำตาตีบเลยนี่
อือหือเป็นไง
กินไหม ครับครับ
แซ่บ
อร่อยอูมามิ
โอ้ยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วปิดคลิปซะ
โอเคครับ
พักพัก
จ้ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะที่ว่าจาใดบ่สุภาพ
นะ
ว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอกราบขออภัยพี่น้อง FC ทุกคนเนาะจ้ะ ไว้ณที่นี้ด้วย
ครับผม
สำหรับถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก๊งค์หลอยสี channel นำเนาะจ้ะ
บอกบ่ได้จากเขาค่าแกมอยู่
สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะก็สิขอกล่าวคำว่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย